ดักดักในตรงนี้สี่ตัวแล้วเดี๋ยวเราโดดพร้อมกันทุ่ม ต้องมีแต่ว่าไม่ไม่แบ็คเข้ามาไปไปไหนอยู่นี่แหละน่าจะมีคนมาสักคน
บนนะ
โดดพร้อมกันนะอติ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 หนึ่งอติสองอติสามอติสี่
เอาแล้วติดแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
มันเป็นมอทอสหรือมันเป็นโจรวะน่ะ
โจรโจรโจรแกงเล็กคูณ
โจนโจนโจน มันจะมาเอาแดงพี่หนึ่งสองสาม
โดด
เอ้ย
โดด
มา
เหลือเก้านาทีคนวอปิดเราจะหาห้องเจอไหมเนี่ย
แล้วทำไมถึงมึงมาหาตอนนี้พี่ไปไหนมา
ไม่มันก็ไม่รู้ว่ามันจะเปิดนะก็มันจะปิดไปเพราะมันปิดไปตั้งหลายเดือน
คืนเมื่อเมื่อคืนตอนเที่ยงอ่ะ
มันปิดมันปิดอย่าเถียง
One minute, thirty-seven seconds later.
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูแล้วอืมกินเค้กก่อนกินเค้กก่อนแป๊บนึง
แบ็คแบ็คแบ็คต้องมีข้อเสนอไว้หมื่นเพชรมา
แบทพอ
เฮ้ยเก็บเด้ง
อย่า
พูดจริงเดี๋ยวเป็นคน
ไอ้แบ็คแบ็ค แบ็ค
เก็บเด้ง
ไอ้แบ็คโอ้กว่า
ไอ้เด้งมาจากในวันนี้
เวลามันจะ
เออ
โอ้
สวัสดีทุกคนครับอยู่ผมย่าแล้วก็ทีมงานนะครับตอนนี้คนวอจะปิดในอีกเจ็ดนาทีแต่ว่าผมกดทันครับเพิ่งเห็นว่ามันมาแล้วนะ
โอ้ยคู่รักเต็มเลยเออ
โอ้โหเจอแต่คู่รักโอ้
สี่คู่อ่ะของคู่รักว่ะ
เออ
เอ้าคู่รักสองคู่สี่คนตอนนี้โสดน่าสงสาร สงสารเขาอะดูดิเพื่อนมันมีหัวใจหมดทุกคนเลยโอเคครับทุกคนครับอาณาจักรสุดท้ายที่เรายังไม่ได้ทำกันผมจำชื่ออาณาจักรไม่ได้แต่ว่ามีมอตอสคนเดียวนะครับที่อยู่ในอาณาจักรก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบังเอิญคน
อ๋อ อ๋อครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
วอเปิดเปิดพอดีมันก็เปิดตลอดแหละแต่ว่าผมเออเองสงสารจริงสงสาร ขนาดฝั่งเดียวกันยังบอกว่าสงสารเลยคือแบบ
ปุ๊บปา
กูจะฉีดหน้ามึง อยากเคืองกันดีคนไหนนะ
โอ้ยโอ้ยมันดูมันลุมกูดิไอ้เหี้ยมันแค้นมันแค้น
โอ้พี่โคตรเยอะ
เดี๋ยวนะตัวไหนที่ไม่มีแฟนนะผมดูก่อนอ๋อนาตายาที่อยู่บนสุดครับที่ชื่อว่าโอซัมระบบความสัมพันธ์มันก็ดีกับคนที่มีแฟนหรือว่ามีเพื่อนนะฮะแต่สำหรับคนที่ไม่มีใครก็น่าสงสารครับใครเจอใครเจอบุคคลที่ไม่มีแฟนแจ้งด้วยนะครับเลนบนแน่เลยเดี๋ยวไปนั้นเขาก่อน
โอ้
รอดครับรอดครับรอดครับ เฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็เต้นโจโดโดโดโจโดโดโดโจโดโดโด
เฮ้ย พี่อยาไม่อยาอันนี้นี่นี่คนคนไม่มีแฟนพี่คนไม่มีแฟนคนไม่มีแฟน
คนไม่มีแฟน คนไม่มีแฟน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 ทำแทนไม่ได้ล้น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  ปล่อยไปก่อนคนไม่มีแฟนเราจะอยู่กับคนไม่มีแฟนก่อนโจะโจะโจะ คนไม่มีแฟน เอาล้าน แม่งอติวาล้านเฉยสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเล่นเกมแล้วรู้สึกกระตุกหรือว่าอยากให้มือถือของตัวเองเนี่ยเล่นเกมแล้วลื่นไหลมากขึ้นนะครับวันนี้ผมมีแอปมานำเสนอแอปนี้มีชื่อว่า iClean นะครับผมรูปแบบแอปก็จะประมาณนี้ครับเวลาเราเข้าไปเนี่ยจะมีฟังก์ชันให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายเลยทั้งล้างขยะสแกนไวรัสนะครับแล้วก็เร่งความเร็วความจำนะครับและมีอีกฟังก์ชันที่ครับที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือฟังก์ชันแอปล็อกนะครับก็คือล็อกแอปที่เราต้องการความเป็นส่วนตัวเป็นแอป ไลน์ แอปอะไรก็ตามนะครับที่เราแบบรู้สึกว่าไม่อยากให้ใครเข้าไปอ่านหรือเข้าไปยุ่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะล็อกได้แอปนี้นะครับผมจะสาธิตให้ดูนะเวลาใครรู้สึกว่าเล่นเก แล้วมันทำไมมันกระตุกจังเลยพี่ค้างจังเลยครับลองมาล้างขยะดูนะครับสายสุดพอกดไปปั๊บเนี่ยนะครับทางแอปก็จะเริ่มให้ล้างขยะนะครับก็จะล้างปื้อไปเรื่อยๆอะไรที่มันไม่จำเป็นกับเครื่องเราเนี่ยตัวแอปก็จะล้างทิ้งไปนะครับในส่วนของการสแกนไวรัสก็คือเวลาเราเข้าไปแอปไหนหรือว่าแอปแบบอยากจะดูโป๊โป๊อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรากลัวไวรัสก็สามารถใช้เจ้าแอปตัวเนี้ยในการสแกนหาไวรัสได้นะครับและสามารถเร่งความเร็วความจำให้กับแอปพลิเคชันทุกแอปในเครื่องได้อีกด้วยนะครับมันเป็นแอปที่สะดวกมากๆเลยแล้วรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนใช้แอปอย่างเขาเรียกว่ามีประโยชน์แล้วใช่ไหมทางแอปก็ยังมีสิ่งที่แบบตอบแทนให้กับผู้ใช้ด้วยก็คือเนี่ยตอนนี้รู้สึกเขาจะแจก Google Pay ห้าร้อย อยู่นะครับโดยวิธีการเล่นเนี่ยก็คือเราต้องทำภารกิจนะครับเพื่อหาเจ้าแต้มตรงนี้นะครับมาสุ่มสุ่มให้ได้รูปช้างอะไรตรงนี้แหละนะครับก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับ Google Pay นะครับห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะก็สำหรับใครที่อยากโหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนะครับผมสามารถโหลดตามด้านล่างได้เลยหรือว่าจะ search เองใน Play Store ก็ได้นะครับพิมพ์ว่า iClean นะครับก็จะเจอกับแอปนะครับอย่าลืมไปหาโหลดกันมาใช้นะครับ ไม่อยากทำคนโสด <laughs> ปากแซบไปก่อนโอเคครับเราจะไม่ย้ำ
โอ้ยโอ้
เราจะไม่ย้ำในจุดจุดนี้นะครับเราจะหยุดแชทแค่นี้นะครับ
ย
ว้าวบูม ไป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 ชนะอย่าไปละลานเขา
ปล่อยเข้าไป
อย่าไปละลานเขาดูส่งอีโมจิหน้าตาด้วยนะ นี่ผมยืนตรงนี้อะดิเท่ๆเฟี้ยวๆสุดปลายเลเซอร์อยาอยาอยา
เดี๋ยวน่าจะได้อยู่มั้งเขาน่าจะตีป้อมเราไม่แรง
แม่งจะลากเรสมาตีกูบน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 เอาตัวบนเนี่ยไปเรา
อ้าวไม่มา เอานะนะนะพร้อมนะพร้อมนะ
ไป
ไป
เอ็งโดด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 จำ
เออ ไม่มีไม่มีพี่ไม่มีไม่มี
เข้าไปเลย เออตายตายตายดักดักในตรงนี้สี่ตัวแล้วเดี๋ยวเราโดดพร้อมกันแบบทุ่ม
เออ
ต้องมีหรอวะไม่ไม่แบ็คเข้ามาไปไปไหนอยู่นี่แหละน่าจะมีคนมาสักคน
บนนะ
โดดพร้อมกันนะอติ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 หนึ่งอติสองอติสามอติสี่
เออติดละ
<laughs> เอามันฆ่ามันมันอุดดันบ้านเราได้ไง ตายตายตาย
บนก็โดนบนก็โดนบนก็โดน
โดดโดดตัวใหม่ที่เพิ่งมาโดดมาได้อยู่นะก็เล่นมันดีมันโดดพร้อมกัน <laughs> ใครที่เดินเดี่ยวก็เสียใจด้วยครับ อาร์ ไอ พีไป
ไปเลย
ไปเลย
<laughs> ไปเลย
ไปไหนไปไหนไปเลยอ๋อไปเลยคนโสดเวลเยอะเด้อบอกก่อน แอบพุ่มแบ็ค ไป
จะ
พี่อะ
มันรู้ไหมว่ามัน skill โดนเราอะ
มันไม่รู้ไปเคลียร์เบอร์คนนึง
อย่าไม่ต้อง
อ้าวพี่อาพี่อา เออ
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 เออเออคนโสดอีกแล้วเหรอคนโสด
เอ้ย อะไรคิวอีกแล้ว คนโสดพร้อม
ไม่ถึงหรอก skill ไม่ถึงหรอกเออ
โหไม่ไม่ถึงเกือบตายแล้วนะบี้ป้า
โอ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 
อือหือ
เออ
อือหืออือหือนัวนัวนัว
เสือ
นัว
เสือ
นัว
เนี่ย
เสือ
นัว
เสือ
นัว
เสือ
นัว
เฮ้ยจะตายจะตาย
มาดิ กูอึดกูอึดกูอึดยา กูมีต้านเวทสามชิ้นแต่กูรู้สึกว่าชิ้นใหญ่ก็ไม่พอแล้ว
กูอึด มึง กลับบ้านกันแล้วกู
โคตรเยอะ
เร็วเร็วเร็ว
มันเป็นมอตอสมันเป็นโจรวะน่ะ
โอเคโอเคโอเค
โจรโจรโจรแก๊งเล็กคูณ
โจนโจนโจน มันจะมาแดงพี่หนึ่งสองสาม
ดอด
เอ้ย
ดอด
เออพี่พี่ออกมาตัวหลังให้เฮ้ยใครใครเคลียร์คลิปอยู่มาหน่อย
ฉีดฉีดแล้วเราก็อยู่ข้างหลังมัน ตายไปซะ วิ่งขึ้นบน
บนบนมาบนมาบนมา
เสียบ
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะย่าย่า
เสียบ หมุน
ย่าย่าย่า
บวกยาวๆยาวๆเราไม่หยุด
เราก็เยอะเราก็เยอะพี่เราก็เยอะ
เราอ้ออ้อมหลังมันอ้อมหลังมันอ้อมหลังมันพอมันฉีดแล้วอ้อมหลังมันเออเอาดีนัวเนียนัวเนียนัว
เราก็เยอะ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 
นัวเนีย
รู้ต่อ
โดด โดดโดดนัวเนีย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 มาที
เออ เออ เรียบร้อยหมดท
มี
ม
เลนล่างแตกพอวะแบกมันเอาป้อมกันโหดเกินไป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  เราแผงหลังเลยงั้นอะเราเข้าแผงหลังเลยเราชนเลย
โอ้โห โห สี่ตัวสี่ตัว
ไป
อ่ามามาถึงแล้วมาถึงแล้วผมจะเอาให้หนึ่งสองสาม
ไปไป เข้าเลย
โอ้โห
เออ เฮ้ยนี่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 ตัวนี้ชี้อยู่ตัวนี้ชี้อยู่ตัวนี้ชี้อยู่
เออ เออ
ตัวนี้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 
สุสุรันลุยต่ออ่
เดี๋ยวมาเก็บ
เออ
ะ
เก็บตัวไอ้แบ็กก่อนเออ
สุสุรันลุย
เออ
เออ
เฮ้ยสปินมันสปินแล้ว
ไล่มันไล่มันไล่มัน
มันมีสปินแล้วฮะ
พี่ยาไปพี่ยาไปพี่ยาไป
ท้าทายวะ
ดันบ้านมันคืนดันบ้านมันคืน
ดันพี่ดันดัน
เสียบ
เฮ้ยพี่ยาพี่ยาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เออ
เออ ตีป้อมก่อนตีป้อมก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นคลิปมาเข้าไปคลิปเข้าไปโอ้แม่งก็เคลียร์คลิปไปอีกป้อมล่างครับป้อมล่างครับ
ผมล่างครับไปครับไปครับมอตอสมอตอสรวมใจเรียนล่าง ชู
ป้อมล่างป้อมล่างป้อมล่าง
เอือ เอือเอือ
เออ จัดไป
โอ้ตี dark กันทุกคนภาพหาดูได้ยากครับมอตอสตี dark ไม่
มาดูได้ยาก
ไม่ได้เราเอาดูดิ dark เอาเราไม่ลงครับ ใครจะได้ไปครับใครจะได้ไปมอตอสได้ dark ไปครับ
เฮ้ยรายการกันสุสุรันอีกเลย
ไปไว้ ยืดก่อนยืดก่อนยืดก่อนเดี๋ยวถ้ามันมาแหลมแหลมปั๊บเรา ulti ทะลุให้มันโดดข้ามไปเลยนะถ้ามีตัวแหลมมา
ไปล่างว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แบ็คเคลียร์ให้เดี๋ยวแบ็คเคลียร์ให้ตรงนั้นแบ็คเคลียร์นะอ่าเห็นไหมตรงนั้น
เอาของก่อน จัดไป อ้าว
ตึงหนึ่ง
คิวอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ตึงหนึ่งตึงหนึ่งตึงหนึ่งเขาไม่ออกมาแล้วทุกคนแปะ
สนุกชิบเป่งเลยเต้นกันอยู่
ตอนนี้เต้นด้วยเอาเต้นด้วยเอาเต้นกันให้หมดพุ่มอะ
สวามันมีถ้าเต้นสวา
โดดโดดโดดสวยตึงสวย
จึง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 
เหมือน
เฮ้ยผมผมมาผมมาให้ผมมาให้เอาเร็วเลยผมมาให้
เลยล่าง
เดี๋ยวแบ็คเคลียร์เองตอนนั้นเดี๋ยวตีนี้ก่อน
เฮ้ยพี่คนโสดด้วยว่ะ
อ่าเจอคนโสด ได้แล้วแหละ หนึ่งหนึ่งยังไงก็นาตยาสู้ไม่ได้โอ้
โอ้โหพี่ดูดิ
ทำไมแม็กมันแรงอย่างวะดู
ผมเพิ่งออกของเมื่อกี้เพิ่งอ่าน
โบเคนเหรอเพื่อนโดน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 
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ตุ่ม
เออสองตัวก็ตายแล้ว
ตัวแรง
เอาเคลียร์คีป
ป้อมกลางแตกไปซะเพื่อ
ให้เขาเคลียร์ หมดสาม
ป้อมบนป้อมบนแตกเรียบร้อยสามป้อมพี่ชาย
แตกทุกเลน
เรียบร้อยสามเลน
ตอนนี้นะครับเราจะได้ดูโศกนาฏกรรมนาตยาเวสคลิปใหญ่
แล้วแล้วแล้วคลิปมันวิ่งเร็วเลยนะ
เออแล้วคลิปแบบจะกันก็ได้
พี่เอางี้เนี่ย
จะกันก็ได้เปล่าวะ
พี่อ่ะ
หืม
อย่าอย่าตีอย่าตีคลิปกลางอย่าตีคลิปมันตรงกลางพี่เพราะว่าเราจะเออให้ชนกันเลยหกตัวอะไรอย่างเงี้ย
ให้ชนกันใช่ไหม มามามางั้นเรามารวมกันเลยเราไม่ต้องทำอะไรแล้วตอนนี้นอกจากเดินเอ๋อไร้สาระในป่าอย่า
ไหนนะพี่ไหนพี่ไหน
นี่อันตีมังกรดีกว่าให้คลิปมันชนคลิปไปเลยเพราะตอนคลิป
เอ้ยมาชนคลิปก่อนเออแล้วเวลา
คลิปเขาสู้คลิปเราไม่ได้ละเราตีมังกรชิวๆครับเดี๋ยวเรามาดูโศกนาฏกรรม <laughs> ไหนๆมันก็เป็นคนวอลตาสุดท้ายแล้วเพราะว่าตอนนี้ถ้าถ้าสมมุติว่าจบเกมไปก็เล่นไม่ได้แล้วนะครับต้องเป็นอาทิตย์ต่อไปแล้วดังนั้นพวกผมขอเล่นให้สาแก่ใจก่อนเราจะไม่เอ็นจะเอ็นก็ต่อเมื่อที่แบบเหนื่อยจริงๆแล้วอันนี้ให้เขาชนคลิปไปยาวๆเลยไอชิโบะมานี่โอ้โห
เราเรียก
ตายตาย
เอาไปทำไมอ่ะ
อยู่กันไม่พร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ยผมเดียวอะ อยู่ฝั่งละฝั่งละสองไป ฝั่งนู้นสองฝั่งนี้สอง
ได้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 เดี๋ยวร้องห้าห้า
ตรงไหน
<laughs> มันมีข้อเสนอว่ะ
ตรงไหนดี
ตรงไหนดี
สู้ไม่ได้พี่ว่าสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ
ดูได้พี่เอาไปข้างหลังมันนะแค่นั้นแหละ
ไม่หมายถึงเขาอะสู้เราไม่ได้ไอทีมสองตัวนั้นไปไปเคลียร์บนหน่อยไป
พี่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 ไอไอไอโสด
ให้คนโสดอ่ะ
ไปเลยไปเลย
พี่พี่ดูพี่ดูพี่พี่ดู ของไอโสดพี่
back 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 ไป back ไป back back ไปขึ้นบน
พี่ดูของ
back ไปไปเคลียร์บน back ไปเคลียร์บนกับชนะ
พี่พี่ดู
คนโสดสายกายภาพอ่ะ
ใช่พี่ดูดิ
ต้องต้องงับแล้วแหละถ้าถ้ามันจะเข้าอะ
เฮ้ยนี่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 
เอาเลยไหมเอาเลยไหมลุยลุยลุย
เอาเลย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 
เอาสายหนึ่ง
โอ้ผมโดนสามตัว
โอ
สี่นะเนี่ยสี่นะเนี่ย
กำลังไป้กำลังไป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 
โห ดิไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยผมแรงอยู่ผมแรงอยู่ผมแรงอยู่
พี่ก็แรงอยู่ พี่ก็แรงอยู่
แรงอยู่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 
เหลือเหลือไว้ตัวหนึ่งเหลือไว้ตัวหนึ่งเดินตามเดิน อ้าใส่เลือดให้อยู่
เหลือไว้ตัวหนึ่งเหลือไว้ตัวหนึ่ง
เหลือไว้ตัวหนึ่งเหลือไว้ตัวหนึ่ง
พี่
ตาย
โอ้โห
ตายเลย
ออกของมาอย่างนี้ก็กะฆ่าแล้วเลยครับ
ไม่นะ
กลางกระบาลหนึ่งครั้งก็ไปคุยกับสวรรค์ได้เลย
จีจี easy
จีจีคนโสด
จี จี ครับ จี จี ครับ จี จี ครับ
จีจีครับจีจีครับ
จบแล้วแหละไม่น่าจะกันทันหนึ่งไม่อยากไปตีชิโนะจิโบะ
โอเค
จีจีความเหงา
มึงก็ไม่จบกับความเหงาเขาเนาะมึงก็ไปแบบยังจะตามไปนั้นอีกกูขอให้แฟนมึงทิ้ง โสดไปถึงนู่นอะห้าสิบอะ
ว้าย
เอ้ยวันทอสเดย์พีเว้ย
แม่งก็มาทอทุกตัว
โอ้โห มอทอสมอทอส
ก็มาทอทุกตัว
number one ได้ได้ เอ็ม วี พี ครับมามอทอสได้เอ็ม
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยไม่ถึงสิบ
วี พี ครับ อะไรเอ่ยไม่ถึงสิบมีด้วยเหรอไม่ถึงสิบอะ
เอามาโดนกูเอาเอาไอ้ที่โดนกู
ไม่คือถ้าไม่ถึงสิบก็ไม่ควรเล่นมอตอสอันเนี้ยพูดเลย
อืมใช่แล้ว
เอ้ย
กูออกแทงให้พวกมึงนะเว้ย
มีใครขอหรือเปล่า
ใครขอ
มีใครขอ
โอเคกูผิด
มีใครขอหรือเปล่าโอเคครับอาณาจักรเดียวดายอยู่คนเดียวเดียวดายนะครับ แล้วก็เจอฝั่งตรงข้ามที่แบบเดียวดายด้วย ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์ฝากกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่องแบ็คคุง ด้วยนะครับ คอนเทนต์ฟรีไฟร์แล้วก็คอนเทนต์เกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เข้าไปดูได้
ยังไม่จบ
ก็ถ้าใครอยากปรึกษาเรื่องความรักก็ทักเฟซแบ็กมานะครับ
ครับ